ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 410 สายปัตตานีถึงเบตง เป็นทางหลวงที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดปัตตานีกับจังหวัดยะลา โดยเป็นเส้นทางเชื่อมโยงการค้าและการท่องเที่ยวในพื้นที่เศรษฐกิจชายแดนใต้ ส่งผลให้มีปริมาณการจราจรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัจจุบันมีลักษณะเป็นทางหลวงขนาด 2 ช่องจราจร และมีแนวเส้นทางผ่านพื้นที่ภูเขาสูง ทางคดเคี้ยวไหล่เขา กรมทางหลวงโดยสำนักสำรวจและออกแบบ จึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา โครงการสำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจร บนทางหลวงหมายเลข 410 ช่วงยะลาถึงอำเภอเบตง ตอนตำบลธารโต ถึงบ้านหัวสะพาน เพื่อพัฒนาโครงข่ายทางหลวงหมายเลข 410 ให้มีความสมบูรณ์ เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทางและขนส่ง รวมทั้งศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม และดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้การพัฒนาโครงการมีความสมบูรณ์ และเกิดประโยชน์สูงสุด แนวเส้นทางโครงการมีจุดเริ่มต้นโครงการบนทางหลวงหมายเลข 410 บริเวณกิโลเมตรที่ 89+000 ในพื้นที่ตำบลถ้ำทะลุ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา และมีจุดสิ้นสุดโครงการบนทางหลวงหมายเลข 410 บริเวณกิโลเมตรที่ 103+000 ในพื้นที่ตำบลบ้านแหร อำเภอธารโต จังหวัดยะลา รวมระยะทางทั้งหมด 14 กิโลเมตร ซึ่งพื้นที่ศึกษาโครงการจะครอบคลุมพื้นที่ 8 หมู่บ้าน ชุมชน ในพื้นที่ตำบลถ้ำทะลุ อำเภอบันนังสตา และตำบลธารโต และตำบลบ้านแหร อำเภอธารโต จังหวัดยะลา ทั้งนี้ในการออกแบบปรับปรุงทางหลวงหมายเลข 410 ได้พิจารณาความเหมาะสม ด้านวิศวกรรมและการจราจร ด้านเศรษฐกิจและการลงทุน และด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อม โดยสามารถสรุปรูปแบบรายละเอียดในการพัฒนาโครงการได้ 4 รูปแบบ ตามลักษณะทางกายภาพ ดังนี้ 1. ช่วงพื้นที่ราบและมีชุมชนประชิดเขตทาง ออกแบบโดยขยายความกว้างของคันทางเดิมออกทั้งสองข้าง ให้เป็นทางหลวงขนาด 4 ช่องจราจร ช่องจราจรกว้างช่องละ 3.50 เมตร ไหล่ทางด้านนอกกว้าง 2.50 เมตร และทางเท้ากว้าง 2.00 ถึง 3.20 เมตร แบ่งทิศทางการจราจรด้วยเกาะกลางแบบยก กว้าง 4.60 เมตร เกาะกลางสามารถใช้เป็นพื้นที่หยุดรอ เพื่อข้ามถนนไปมาหาสู่กันระหว่างชุมชนทั้งสองฝั่งถนน และยังสามารถพัฒนารูปแบบเกาะกลาง เพื่อใช้เป็นจุดกลับรถได้อย่างเหมาะสมและปลอดภัย 2. ช่วงนอกเขตชุมชน ออกแบบโดยขยายความกว้างของคันทางเดิมออกทั้งสองข้าง ให้เป็นทางหลวงขนาด 4 ช่องจราจร ช่องจราจรกว้างช่องละ 3.50 เมตร ไหล่ทางด้านนอกกว้าง 2.50 เมตร แบ่งทิศทางการจราจรด้วยเกาะกลางแบบกำแพงคอนกรีต กว้าง 2.00 เมตร 3. ช่วงพื้นที่ภูเขาสูงชัน กรณีตัดลึก ถมสูง ออกแบบโดยขยายคันทางออกทางด้านซ้ายหรือด้านขวา ตามความเหมาะสมของสภาพภูมิประเทศ ให้เป็นทางหลวงขนาด 4 ช่องจราจร ช่องจราจรกว้างช่องละ 3.50 เมตร ไหล่ทางด้านนอกกว้าง 2.50 เมตร เกาะกลางกำแพงคอนกรีต กว้าง 2.00 เมตร ใช้โครงสร้างกำแพงกันดินเสริมกำลังบดอัดดินพิเศษ เพื่อช่วยลดปริมาณดินถม และช่วยในการแก้ปัญหาความยาวของเชิงลาด เพื่อลดผลกระทบเรื่องการเวนคืนเขตทางเพิ่มเติม 4. ช่วงพื้นที่เนินเขาลาดชัน และบริเวณพื้นที่ชุมชนอยู่ต่ำกว่าระดับถนน ออกแบบโดยขยายคันทางเดิม ออกทางด้านซ้ายหรือด้านขวา ให้เป็นทางหลวงขนาด 4 ช่องจราจร ช่องจราจรกว้างช่องละ 3.50 เมตร ไหล่ทางด้านนอกกว้าง 2.50 เมตร แบ่งทิศทางการจราจรด้วยเกาะกลางแบบกำแพงคอนกรีต กว้าง 4.60 เมตร นอกจากนี้ยังมีการออกแบบจุดกลับรถระดับดินจำนวน 8 จุด แบ่งเป็นจุดกลับรถทิศทางเดียว 1 จุด และจุดกลับรถ 2 ทิศทาง 7 จุด มีการออกแบบสะพานลอย 4 จุด โดยออกแบบสะพานลอยให้มีหลังคากันแดด เพื่อให้ผู้ใช้เส้นทางมีความสะดวกมากขึ้น และการออกแบบระบบระบายน้ำประกอบด้วยสะพาน 8 แห่ง แบ่งเป็นสะพานเดิมที่ต้องทุบทิ้ง และก่อสร้างใหม่ 3 แห่ง และสะพานก่อสร้างใหม่ 5 แห่ง และท่อลอด 40 แห่ง นอกจากนี้ทางโครงการยังได้ออกแบบภูมิสถาปัตย์บริเวณเกาะกลางถนน และยังได้ดำเนินการออกแบบระบบไฟฟ้าส่องสว่าง โดยคำนึงถึงค่าความส่องสว่างที่เหมาะสม ต่อการขับขี่ในกลางคืน โดยไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่หรือแหล่งชุมชนโดยรอบ ซึ่งออกแบบเป็นเสาไฟแบบกิ่งคู่สำหรับติดตั้งบริเวณก่อนทางแยกหรือสะพาน และออกแบบเป็นเสาไฟแบบกิ่งเดี่ยวสำหรับติดตั้งบนสะพาน ทางแยก หรือจุดที่ต้องการความสว่างเพิ่ม โดยเสาไฟมีความสูง 9 เมตร ระยะห่างระหว่างเสา 30 เมตร การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมในช่วงที่ผ่านมา ที่ปรึกษาได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลทุติยภูมิ สำรวจและเก็บตัวอย่างด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อนำมาประกอบการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น หรือ IEE โดยมีประเด็นที่ศึกษาครอบคลุม 4 ด้าน ได้แก่ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางด้านกายภาพ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางด้านชีวภาพ คุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ และคุณค่าต่อคุณภาพชีวิต รวม 37 ปัจจัย สำหรับผลการศึกษาปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม ที่จะนำไปศึกษาต่อในขั้นรายละเอียด หรือ EIA พบว่ามีจำนวน 28 ปัจจัย ที่มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ ประกอบด้วย ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางด้านกายภาพจำนวน 7 ปัจจัย ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางด้านชีวภาพจำนวน 4 ปัจจัย คุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์จำนวน 7 ปัจจัย คุณค่าต่อคุณภาพชีวิตจำนวน 10 ปัจจัย โดยมีมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่สำคัญ ดังนี้ ภูมิสันฐาน เช่น กำหนดให้เปิดหน้าดินเฉพาะส่วนที่จะดำเนินการเท่านั้น น้ำผิวดิน เช่น การก่อสร้างใกล้ลำน้ำ ควรดำเนินการในช่วงฤดูแล้งที่มีปริมาณน้ำน้อย และเร่งดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพื่อลดผลกระทบจากการก่อสร้างที่กีดขวางน้ำฝนที่ไหลหลากบนพื้นที่ก่อสร้าง อันเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดน้ำท่วมในช่วงฤดูฝน อากาศและบรรยากาศ เช่น บริเวณที่เปิดหน้าดินเพื่อก่อสร้าง ใกล้เคียงพื้นที่ชุมชน หรือพื้นที่อ่อนไหว ให้ฉีดพรมน้ำเป็นประจำทุกวัน อย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง หรือปรับเพิ่มลดตามความเหมาะสม เสียง เช่น ตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์และเครื่องจักรอุปกรณ์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อลดระดับเสียงจากการใช้งาน ความสั่นสะเทือน เช่น การดำเนินกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความสั่นสะเทือน จำกัดเวลาให้อยู่ในช่วง 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เว้นแต่กรณีที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ให้แจ้งผู้นำชุมชน และประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ก่อสร้างของโครงการ ทราบล่วงหน้าอย่างน้อย 7 วันก่อนดำเนินการก่อสร้าง การคมนาคมขนส่ง เช่น ประชาสัมพันธ์โดยติดประกาศรายละเอียดโครงการ ให้ผู้ใช้รถใช้ถนน ผู้ประกอบการและประชาชนทราบล่วงหน้า เกี่ยวกับการก่อสร้างโครงการ ในจุดที่เห็นได้ชัด บริเวณจุดเริ่มต้น และสิ้นสุดโครงการ กรมทางหลวงได้เล็งเห็นความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งที่ผ่านมาได้ดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนประกอบด้วย 1. การเข้าพบผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 2. การประชุมปฐมนิเทศโครงการสัมมนาครั้งที่ 1 เพื่อแนะนำโครงการและรับฟังข้อคิดเห็นจากกลุ่มเป้าหมาย 3. การประชุมเสนอแนวคิดในการกำหนดรูปแบบทางเลือกการพัฒนาโครงการเบื้องต้น กลุ่มย่อยครั้งที่ 1 เพื่อนำเสนอรูปแบบทางเลือก ข้อดีข้อด้อยของแต่ละรูปแบบ และหลักเกณฑ์การพิจารณารูปแบบที่เหมาะสมของโครงการ 4. การประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการสัมมนาครั้งที่ 2 เพื่อนำเสนอผลการคัดเลือกรูปแบบที่เหมาะสมของโครงการ พร้อมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ 5. การประชุมหารือมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม กลุ่มย่อยครั้งที่ 2 เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าของการออกแบบรายละเอียด และองค์ประกอบทางด้านวิศวกรรม การประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม และร่างมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่สำคัญ 6. การประชุมสรุปผลการศึกษาโครงการสัมมนาครั้งที่ 3 เพื่อนำเสนอสรุปผลการศึกษาของโครงการในด้านต่างๆ พร้อมรับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ เพื่อนำมาปรับปรุงผลการศึกษาให้มีความสมบูรณ์ กรมทางหลวงมุ่งมั่นพัฒนาทางหลวงให้เปี่ยมประสิทธิภาพ เพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการเดินทางและการขนส่ง พร้อมเชื่อมโยงการค้าการท่องเที่ยวในพื้นที่เขตเศรษฐกิจชายแดนภาคใต้ ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน